ได้ เอาไปเลย อันนี้ใหญ่ เปิด
อันนี้อะไรอ่ะไม่ใช่หมอนทองนี่
อันนี้พวงมณี
พวงมณี
ใช่ ต้องดูนี่ต้องดูปิง นี่ถ้าปิงมันจะหลุดเนี่ยสุกแล้ว
ตรงไหน
ปิงนี่ปิง เนี่ยถ้ามันอานิดหนึ่งหรือหลุดเองก็สุกแล้ว
อ๋อข้างบนถ่ายข้างล่างอยู่
เนี่ยปิง เนี่ยถ้ามันอานิดนึง หรือหลุดก็สุกแล้ว
ต้องตัดหัวท้ายก่อน
ใช่ ตัดหัวท้ายก่อนถ้าเราจะเห็นเส้นเนี่ยกรีดตามเส้นเลยแล้วก็แหกออก เคาะเอาก็ได้ที่เคาะที่มันดังกวงๆเพราะว่าทุเรียนกับเปลือกมันห่างกัน มันห่างกัน
ประกอบร่าง สีมันเข้มอ่ะเหมือนขี้
อันนี้มือกดเลยก็ได้
คือถ้ามันสุกแล้วอ่ะมันจะแกะง่ายเพราะว่าเนื้อมันจะแตกแล้วแต่ถ้าทุเรียนอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเนื้อมันจะติด
จะแกะง่าย
เปลือกมันจะติดกัน
มันก็จะหลุดตามเส้นของมัน มันจะมีเส้นอะ
ทุเรียนพวงมณีนะคะ คือถ้าใครที่ชอบกินแบบเนื้อเนื้อเน้นๆแนะนำเป็นพวกหมอนทองดีกว่า พวงมณีคือเม็ดมันจะใหญ่ เม็ดมันจะใหญ่ <laughs> อย่ากัดแรงนะ ระวั
พวงวันนี้ต้อง
งจะโดนเม็ด <laughs> เลียด อันนี้ต้องกินแบบละเลียดนะ พวงมณีเนี่ย
กินได้เลย
เนี่ยเม็ดเขาจะใหญ่ เนื้อจะบาง เวลาที่เรากินพวงมณีเราอย่ากัดแรง เพราะว่าเราต้องค่อยๆเซาะเข้าไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะงับโดนเม็ดได้นะคะ